เรามานั่งนับเลข เอา11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการนับ 11 ถึง 20 จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกจำนวนสิ่งต่างๆ และแสดงสิ่งต่างๆ ตามจำนวนที่กำหนด 11 ถึง 20 ได้ค่ะ
จำนวน11จำนวน12จำนวน12จำนวน13จำนวน13จำนวน14จำนวน14จำนวน15 จำนวน15จำนวน16จำนวน16จำนวน17จำนวน17จำนวน18จำนวน18จำนวน19จำนวน19 และจำนวน20ค่ะ และจำนวน20ค่ะ ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
มาช่วยพลอยนับจำนวนสิ่งของเหล่านี้กันค่ะ ข้อ 1 ภาพนี้มีแอปเปิลจำนวนกี่ผล ข้อ 2 ภาพนี้มีมะม่วงจำนวนกี่ผล ข้อ 3 ภาพนี้มีมังคุดจำนวนกี่ผล ข้อ 4 ภาพนี้มีกล้วยจำนวนกี่ผล
เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ รู้จักจำนวน 11 ถึง 20 กันไปแล้ว คราวนี้เรามาสนุกกับการบอกจำนวนของสิ่งของเหล่านี้กันดีกว่าค่ะ
แบบฝึกหัดหน้าที่ 102 เรื่องจำนวนนับ 11 ถึง 20 โดยให้เด็กๆนะคะโยงเส้นจับคู่รูปที่แสดงจำนวนเท่ากัน ในนี้นะคะจะมีรูปที่เป็นจำนวนแท่งนะคะ แล้วก็จะเป็นจำนวนรูปภาพต่างๆนะคะ โดยให้โยงเส้นจับคู่กันนั่นเอง เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลยนะคะว่ามีจำนวนอยู่เท่าไหร่ ในนี้นะคะจะมีอยู่ 10 ค่ะ 10 แล้วก็ 11 12 13 14 15 16 17 10 บวก 7 ได้เท่ากับ 17 ค่ะ ต่อไปค่ะ หมวก มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆสังเกตไหมคะ อันนี้คือกรอบ 10 นั่นเอง หมวกที่อยู่ในกรอบแปลว่ามี 10 อัน 10 แล้วก็ 1 2 10 บวก 2 ได้ 12 ค่ะ ได้จำนวนเท่าไหร่ เขียนจำนวนนั้นลงไปก่อนนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ใน 1 มัดมี 10 อัน 10 และก็ 11 12 ได้ 12 ค่ะ กรอบ 10 กรอบ 10 ในนี้แสดงว่ามี 10 อัน 10 แล้วก็ 11 ค่ะ ใน 1 มัดมี 10 อันนะคะ 10 แล้วก็ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 เป็น 19 อันค่ะ แก้วนะคะ ในกรอบ 10 มี 10 อัน 10 และก็ 11 12 13 14 เป็น 14 ค่ะ ใน 1 มัดนะคะ มี 10 อัน 10 และก็ 11 12 13 14 เป็น 14 ค่ะ ไม้ตีปิงปองนะคะ ในกรอบ 10 นะคะ มี 10 อันนะคะ 10 และก็ 11 12 13 14 15 16 17 เป็น 17 อันค่ะ 1 มัดนะคะ มี 10 อัน 10 แล้วก็ 11 เป็น 11 ค่ะ ลูกโป่งนะคะ ในกรอบ 10 มี 10 อัน 10 แล้วก็ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 ค่ะ ให้โยงเส้นจับคู่นะคะ จำนวนที่เท่ากัน เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างให้ดู 1 ข้อนะคะ ค่ะ อย่างอันนี้นะคะ 12 กับ 12 โยงเส้นหากันแบบนี้ค่ะ 14 กับ 14 โยงเส้นหากันแบบนี้ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 103 ให้เด็กๆวงล้อมรอบคำตอบของจำนวน เดี๋ยวเราจะมานับจำนวนพร้อมๆกันนะคะ ใน ไข่นะคะ ในกรอบนี้นะคะ มีจำนวนอยู่ 10 ค่ะ 10แล้วก็11 12 13นะคะ และให้เด็กๆวงล้อมรอบคำที่เขียนว่า13ค่ะ13คือสออีบอ10สออามอ3ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ในกล่องนี้นะคะคือ10ขนม10ชิ้นนะคะ10และก็11 12 13 14 15 16ค่ะ ให้เด็กๆวงล้อมรอบคำที่เขียนว่า16นะคะสออีบอ10หอโอกอ6ค่ะ เดี๋ยว2ข้อสุดท้ายนี้นะคะ ครูจะให้เด็กๆช่วยกันวงกลมนะคะ โดยที่ครูจะช่วยนับนะคะ ในนี้นะคะ1มัดมี10ค่ะ และก็11 12 13 14 15 16 17 18ได้18ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นปากกาค่ะ ในกล่องนี้นะคะจะมี10แท่งค่ะ10และนับต่อเป็น11 12 13 14 15ค่ะ วงล้อมรอบเลข15นะคะ